สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาทราบดวงชะตาตามปีเกิด ประจำเดือนกันยายน 2559 กันนะคะ ว่าแต่ละปีเกิด ช่วงนี้ เดือนนี้ การงาน การเงิน ความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ปีชวด ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้มีคนเข้ามาคบหาดูใจ ซึ่งก็เป็นคนที่เข้ากันได้ดีพอสมควรค่ะ แต่ก็ควรที่จะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คนรักดูเหมือนจะหวาดระแวงคุณนะคะ ในเรื่องของมือที่3ที่มาเกี่ยวข้องกับคุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ต้องมั่นคงและหนักแน่นในเรื่องของความรักเข้าไว้ค่ะ ในด้านของการงานนะคะ ก็ต้องใช้สติและความรอบคอบในการทำงานมากพอสมควร อาจจะต้องมีปัญหาถกเถียงกับเพื่อนร่วมงาน ถึงแม้ว่างานจะไปกันได้ดี แต่ก็อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล ไม่งั้นนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะพังเอาได้ง่ายๆค่ะ ในด้านของการเงิน ถึงแม้ว่าการเงินจะดูติดขัดไปบ้าง แต่ก็ยังพอจับจ่ายใช้สอย คุณควรจัดระเบียบในการใช้เงินให้ดีค่ะ เงินน้อยก็ควรจะใช้น้อยไปก่อนค่ะ ปีฉลู ความรักสำหรับคนโสด ก็ยังพอมีคนเข้ามาได้พูดคุยอยู่บ้างค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ดีกว่าอยู่เหงาๆคนเดียว ถือซะว่าได้มีเพื่อนพูดเพื่อนคุย ไม่แน่นะคะ ลองคบกันไปยาวๆ อาจจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆก็ได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความอึดอัดใจ จะพูดจะคุยอะไรกัน ก็มักจะมีเหตุให้ทะเลาะกันค่ะ พอนิ่งเงียบก็จะรู้สึกคลุมเครือ หรือคาใจกันอยู่ ตอนนี้คงทำได้แค่เพียง รอให้อารมณ์ดีกว่านี้ ค่อยเคลียร์ใจกันค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อาจจะไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทำยังไงได้ ก็ต้องร่วมงานกันอยู่ดี ไม่ควรเก็บมาใส่ใจให้เสียใจหรือว่าเสียอารมณ์เปล่าๆดีกว่าค่ะ ตอนนี้งานกำลังไปได้ดี มุ่งไปยังหน้าที่การงานของเราดีกว่าค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ก็พอมี รายรับเพียงพอต่อรายจ่ายค่ะ เรียกได้ว่าคล่องตัวพอสมควร คุณควรมองไปข้างหน้า โอกาสหน้าที่การเงินของคุณ ก็กำลังสดใส ในเรื่องของภาระหนี้สิน คุณก็ยังพอมีใช้จ่ายได้อย่างสบายค่ะ ปีขาล ความรักสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาให้รู้จักมากกว่าหนึ่งคนค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสเลือกคบได้ แล้วก็มีโอกาสได้พบคนที่ใช่ คนที่รู้สึกดีด้วย ในเมื่อต่างฝ่ายต่างเปิดใจให้กัน ความรักก็สดใสค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ด้วยปัญหาเดิมๆกันเป็นระยะระยะ โดยใช้อารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมลงให้กัน ถ้าเป็นไปได้ ก็ควรลดอารมณ์ให้เย็นๆลงกันบ้างนะคะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ ช่วงนี้คุณรู้สึกขยันขันแข็งเป็นพิเศษ มีความกระตือรือร้นในการทำงาน คุณอาจจะต้องแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาใช้กับหน้าที่การงานของเราให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ ก็ไม่ถึงกับดี ไม่ถึงกับแย่ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ไม่มีปัญหา แต่ก็จะต้องเสียดายกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปอย่างไม่จำเป็นค่ะ ปีเถาะ ความรักสำหรับคนโสด ความรักเวลาที่พยายามไขว่คว้า บางทีก็ยากที่จะเจอ แต่พอนิ่งๆกลับมีเข้ามา แถมมาพร้อมกัน จะเลือกคนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ ยังไงก็ต้องเลือกให้ดีนะคะ ถ้าจับปลาหลายมืออาจจะพลาดได้ เสียดายแย่ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ความรักของคุณก็ราบเรียบค่ะ ก็ยังไปกันได้สบายๆ เวลาที่มีให้กันก็อาจจะมีมากบ้าง น้อยบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ยังไงความรักในครอบครัวที่มีให้กันอย่างอบอุ่น ก็ทำให้คุณมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ ในด้านของการงานนะคะ ก็มีงานเข้ามาพอสมควร อาจจะมีเรื่องให้คุณหงุดหงิดใจกับปัญหาที่เจอนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการถกเถียงกันกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลถึงงานด้วย ช่วงนี้คุณควรพยายามตั้งสติในการทำงานให้ดีค่ะ เพราะตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับบางเรื่องในการทำงานของคุณค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ สภาพคล่องก็ยังพอไหว แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายฉุกเฉิน ที่เข้ามาแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ยังไงคุณก็ควรใช้จ่ายอย่างมีสติสักนิดนะคะ เพื่อไว้ใช้จ่ายฉุกเฉินที่มีเข้ามาค่ะ ปีมะโรง ความรักสำหรับคนโสดค่ะ ช่วงนี้คุณกำลังเสน่ห์แรงนะคะ จะได้พบคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นเพื่อนหรือคนใกล้ชิด แนะนำให้รู้จักกัน ถ้าใจตรงกัน ก็อาจจะมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์กันระยะยาวค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ จะพูดจะทำอะไรก็ดูขัดใจกันไปซะหมดค่ะ มีปัญหาให้ต้องถกเถียงกันตลอด ไม่มีฝ่ายไหนยอมง้อกันก่อนค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้งานหนักเข้ามาค่ะ เป็นช่วงที่ยุ่งยาก เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถในการแก้ไขปัญหา และก็ยังไม่ค่อยได้รับความร่วมมืออีกด้วยจากเพื่อนร่วมงานนะคะ การงานถ้าเกิดคุณปล่อยให้งานนะคะ เกิดปัญหาคาราคาซัง โอกาสที่จะเกิดผลเสียในอนาคตก็จะตามมาได้ค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ สภาพคล่องเริ่มกลับมาดีค่ะ แต่ก็ยังไม่ดีมากพอที่คุณจะใช้จ่ายอย่างสบายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติในการใช้เงิน คิดให้ดีๆ ก่อนที่จะจ่ายทุกครั้งค่ะ ปีมะเส็ง ความรักสำหรับคนโสด ความรักก็ยังดูห่างไกล ยังไม่มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจค่ะ คุณควรจะลองพักเรื่องความรักไว้ก่อนชั่วคราวนะคะ หาอะไรทำแก้เหงา รอเวลาเจอคนที่ใช่ที่จริงจังเข้ามาดีกว่าค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ความรักของคุณก็ยังสดใส หวานชื่นดี มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัว เติมความรัก เติมความอบอุ่นให้กันและกันค่ะ ในด้านของหน้าที่การงาน โอกาสหน้าที่การงาน โอกาสดีๆที่คุณกำลังรอคอย กำลังมาถึงค่ะ ผลงานจากการทุ่มเทและการขยันทำงาน พร้อมได้แรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และเพื่อนร่วมงานก็ยังร่วมงานกันได้ดีอีกด้วยค่ะ ดวงการงานของคุณในช่วงนี้โดดเด่นมากๆค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ การเงินงานดีก็มาพร้อมกับเงินดีด้วย การเงินก็ยังไปได้ดีนะคะ รายรับก็เพียงพอกับรายจ่าย แถมคุณยังมีเงินเหลือเก็บอีกด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับการสังสรรค์ไว้บ้างนะคะ เพราะบางทีคุณอาจจะใช้จ่ายมากจนเกินเหตุค่ะ ปีมะเมีย ความรักสำหรับคนโสด เวลาของความรักกำลังเดินทางเข้ามาถึง มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว หรืออาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่ม หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นคนรู้ใจค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักก็ยังคงอยู่ในอารมณ์ที่เบิกบาน คนรักคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี มีความเข้าอกเข้าใจกัน ช่วงนี้หากเคยมีเรื่องนะคะ หรือมีปัญหาที่คาใจกัน ก็เป็นช่วงเหมาะที่จะปรับความเข้าใจกันค่ะ ในด้านของการงานนะคะ คุณก็ยังสนุกกับงานที่ทำ มีโอกาสได้รับงานที่ท้าทาย หรือมีงานเข้ามาใหม่ๆนะคะ โดยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปงานที่ถูกใจมากกว่าเดิม เจ้านายหรือผู้ใหญ่ก็ช่วยส่งเสริมคุณดีค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ การเงินเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การเงินที่ต้องใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินของคุณ ก็ดูจะเบาบางลง เป็นช่วงที่ใช้จ่ายเงินได้อย่างสบายใจค่ะ และก็ยังพอมีเหลือเก็บ เหลือซื้อของขวัญให้ตัวเอง และก็ครอบครัวอีกด้วยค่ะ ปีมะแม ความรักสำหรับคนโสดค่ะ ช่วงนี้คุณกำลังมีโชคในด้านของความรัก มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ ลองศึกษานิสัยใจคอกันไปสักระยะ คนนี้มีทีท่าว่าจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณก็เป็นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ เรื่องราวที่ต้องถกเถียงกัน ปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งดูจะลดลงค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คนรักเริ่มหันมาเอาใจใส่คุณมากขึ้น อารมณ์ที่ทั้งสองเคยคุกรุ่นอยู่ ก็จะค่อยๆลดลงค่ะ เมื่ออีกฝ่ายปรับตัวแล้ว ตัวคุณเองก็เช่นกัน ก็อย่าลืมลดการเอาแต่ใจลงด้วยนะคะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ อาจจะต้องมีเหตุให้ถกเถียงกันนะคะ หรือไม่พอใจกันกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากสาเหตุก็เกิดจากคำพูดที่พูดไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะ หรืออาจจะมีการกระทำที่ไม่ค่อยถูกต้องค่ะ แต่เกณฑ์ในเรื่องการงานของคุณก็ยังไปได้ดี ผลงานของคุณผู้ใหญ่ก็ยอมรับ และก็ยังคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายจ่ายเข้ามารอรายรับแล้วค่ะ บางอย่างนะคะ ก็ยังเป็นรายจ่ายที่คุณจะต้องจ่ายแบบเร่งด่วนอีกด้วย จนทำให้เกิดการติดขัดนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดใครนะคะ มารบกวน หยิบยืมนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง ปฏิเสธได้ คุณก็ควรจะปฏิเสธ ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนค่ะ ปีวอก ความรักสำหรับคนโสดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสเจอคนที่รู้ใจ แต่จะเป็นคนที่อายุมากกว่า ซึ่งก็น่าจะดูอบอุ่นดีนะคะ ลองคบหาดูสักนิดก็ไม่เสียหาย อาจจะเจอรักแท้จริงก็ได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ช่วงนี้จิตใจของคุณขุ่นมัวทั้งสองฝ่าย มีเรื่องต้องใช้อารมณ์ปะทะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กนะคะ หรือว่าเรื่องใหญ่ มีโอกาสเป็นประเด็นได้ทั้งหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องของความหึงหวง และก็เอาแต่ใจค่ะ ยังไงก็อย่าใช้ทิฏฐิเป็นที่ตั้งนะคะ ควรรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน เดี๋ยวช่วงเวลานี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในด้านของการงานค่ะ คุณจะเจองานที่หนักและก็ต้องเร่งรีบค่ะ งานด่วนที่คุณปฏิเสธไม่ได้ งานเข้ามาแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งสติแตกไปซะก่อนค่ะ คุณควรค่อยๆรวบรวมสมาธินะคะ ใช้สมองจัดระเบียบงานสมัย ผ่านพ้นในช่วงเวลานี้ไป หรือว่างานคราวนี้ไป ผลงานของคุณก็จะเป็นที่ยอมรับค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ช่วงของความขัดสน ค่อยๆผ่านพ้นไปค่ะ เป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเข้ามาค่ะ จะลงทุนหรือขยายกิจการก็ไปได้ดีค่ะในช่วงนี้ สภาพคล่องในการเงินของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ปีระกา ความรักสำหรับคนโสดค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีคนที่ถูกใจเข้ามา มีแต่เข้ามาพูดคุยเฉยๆ แต่ไม่มีท่าทีว่าจะได้คบกันแบบจริงจัง คุยๆไปแล้วก็ยังไม่น่าจะใช่ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักดูเฉยชา เย็นชา อาจจะเกิดจากปัญหาที่เคยมีค้างคาใจกันมาก่อนค่ะ คุณจึงหมดแรงที่จะถกเถียงที่จะทะเลาะด้วย บางทีการอยู่แบบเบื่อๆแล้วนิ่งเสียบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันค่ะ เพราะคุณเองก็จะได้ไม่ต้องมามีปากเสียงกันให้ต้องเหนื่อยใจ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ช่วงนี้งานก็ยังหนักอยู่ คุณควรจะสะสางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วงานของคุณก็จะกลับมาเป็นปกติ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงาน ทำงานก็เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานอีกด้วยค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ สภาพการเงินหมุนเวียนได้เรื่อยๆค่ะ รายรับก็เพียงพอสำหรับรายจ่าย ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบ้างนะคะ เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของคนในครอบครัวค่ะ ปีจอ ความรักสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามา ได้คบหาดูใจกัน แต่ว่าจะเป็นเนื้อคู่กันจริงหรือไม่นะคะ ก็ต้องลองศึกษานิสัยใจคอกันดูสักระยะค่ะ บางทีคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ก็เป็นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะดูห่างเหินกันไปบ้าง ความรักอาจจะดูจืดชืดไปสักนิด ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจอะไรมากนะคะ บางทีการทำงานการเงินที่ดูเคร่งเครียด ก็มีผลส่งถึงความรักได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณควรสะสางเรื่องงานนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วความรักความรู้สึกดีๆของคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ในด้านของการงานนะคะ งานคุณหนักค่ะในช่วงนี้ งานยุ่งพอสมควร ต้องวางแผนให้ดี ใช้ความสามารถให้เต็มที่นะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ใช้สติเท่านั้น สติจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ติดขัดเริ่มผ่านพ้นไป คุณเริ่มหายใจหายคอคล่องขึ้นบ้าง การเงินเพียงพอจับจ่ายนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งใช้เงินมือเติบไปนะคะ เพราะว่าสภาวะการเงินของคุณเพิ่งเริ่มฟื้นตัวเท่านั้นเองค่ะ ปีกุล ความรักสำหรับคนโสดค่ะ คนที่เข้ามาดูแล้วก็ไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่ค่ะ ออกไปทางทีเล่นทีจริงซะมากกว่า ถ้าคุยเอาสนุกพอไหว แต่ถ้าจะคบกันแบบจริงจัง ก็ดูจะยากไปสักหน่อยค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีเพื่อนคุยแก้เหงากันละกันค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับคำพูดคำจาให้เกิดอาการน้อยใจต่อกัน ความรักก็ยังคงดีอยู่ แต่ก็ต้องมีเหตุให้ถกเถียงกันบ้างนะคะ บางทีก็ไม่ทราบสาเหตุว่าจะต้องเอาชนะกันไปทำไม ในเมื่อทั้งสองคนก็ยังมีความรักต่อกันอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายจนเกินไป ในด้านของการงานค่ะ การงานเข้ามาหลากหลายรูปแบบ งานเก่าก็กำลังสะสาง งานใหม่ก็เตรียมจะเข้ามาค่ะ คุณก็ต้องเหนื่อยสักหน่อย ยามนี้จะมองหาใครให้มาช่วยก็ดูจะยากเหลือเกิน แต่ละคนก็มีภาระไม่แพ้กันค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายได้อาจจะไม่ตรงตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ แถมมีรายจ่ายแบบไม่คาดไว้นะคะ เข้ามาเพิ่มอีก การเงินเริ่มจะฝืดเคืองนะคะ จะกู้หรือจะหยิบยืมใคร ช่วงนี้ก็ดูจะช้าไปหมดค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าดวงประจำเดือนกันยายน 2559 แต่ละปีเกิดในช่วงของเดือนนี้ การงาน การเงิน ความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ